ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด
เออหวัดดีพี่น้องวันนี้มาซื้อเสื้อเด้อ
สิบเก้ารายใหม่
มาซื้อเสื้อผ้าที่พนัสนิคม
พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าราย ทั้งหมดเป็นผู้ป่วยในประเทศพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าราย
นี่แม่ค้าใจดีเขาขายให้เออนี่แม่ค้าใจดีขายให้
สองร้อยสิบสาม คน
พ่อแม่พี่น้องตอนนี้นี่แม่ค้าเด้อสองคน
ตอนนี้กำลังรักษาตัว สองหมื่นสี่พันสี่สิบสามรายและมียอดผู้หายป่วยกลับบ้านแล้ว
สวยงามมากเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน เท่าใดนี่
พันเก้าร้อยยี่สิบรายทำให้
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ร้อยแปดสิบบาท
มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม
เอาคนนี้เยอะๆสวยหน่อย
สอง
คนนี้
เออ
พันห้าร้อยหกสิบห้า
แก่แล้ว
จำนวนสองล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน
ร้อยแปดสิบบาทเอาแบงค์ร้อยหรือเอาแบงค์พัน
ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดราย
แบงค์ร้อยก็พอค่ะ
จำนวนผู้หายป่วยสะสมจำนวน
แบงค์ร้อยก็พอเลย อ่าแบงค์ร้อย
สองล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน
อันนี้แบงค์ร้อยเด้อนี่จ่ายตังค์กันแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องจ่ายตังค์
สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดราย จำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบ
อืม
ขอบคุณนะค
รักษาตัว
ค
ะ
อยู่โรงพยาบาล
รับผม
เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย
อย่าลืมเด้อ
รายงาน
ติดตามคลิปใหม่ๆให้แน่
ประชาชนทยอยเข้ารับบริการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่ออย่างต่อเนื่อง
เออรอตังค์ทอนตอนนี้
หลังมีผู้ติดเชื้อในไทยเพิ่มขึ้น
เสื้อผ้าเยอะเลย ที่พนัสนิคม
โดยประชาชนส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นครอบครัวเพื่อรับวัคซีนเข็มกระตุ้น
เออ เชื่อแม่พี่น้องต้องการ ที่จะซื้อเสื้อผ้ามาซื้อเลยเด้อสีสวยสดงดงามราคาย่อมเยาเป็นกันเอง
บรรยากาศที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อตลอดช่วงเช้าวันนี้ พบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามารับบริการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก
และโปรโมทร้านค้า
ส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นครอบครัว
พ่อแม่พี่น้องเลย
โดยมีประชาชนบางส่วนที่ลงทะเบียนมาล่วงหน้าผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
เออ
มาตามนัดหมาย และบางส่วนเข้ามาแบบ walk in
รู้สึกว่าจะงามๆทั้งนั้นเลยเสื้อผ้า
หลังจากที่ศูนย์ได้เปิดจองคิววัคซีนเข็มกระตุ้นตั้งแต่เข็มที่สามขึ้นไป
สวยมาก สวย
ทั้งชนิดวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาผ่านการลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ผมอยู่บ้านก็นอนนะครับ <laughs> อยู่บ้านกันนอนทำงาน
อีกทั้งการให้บริการจากเจ้าหน้าที่ได้ให้บริการอย่างทั่วถึง
เออนี่มีมือนี่มาไล่
มีบริการวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุ
พอดีมาพนัส ก็เลยแวะซื้อเสื้อ
และมีป้ายประชาสัมพันธ์ให้สังเกตเห็นได้ง่าย
เพราะว่าเสื้อมีแต่คอขาดขาดก็เลยซื้อเอาตัวใหม่ๆไปสักตัว
รวมทั้งแยกสัดส่วนในการให้บริการอย่างชัดเจนเช่นจุดพักคอยจุดฉีดวัคซีนที่ประชาชนสามารถเลือกชนิดของวัคซีนได้
แม่ค้าก็ใจดีขายให้ราคาถูกๆงามๆขายกันว่าแพง
รวมถึงจุดบริการสังเกตอาการ
ตามที่
จากการสอบถามประชาชนที่มารับวัคซีนเบื้องต้นพบว่า ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่เข้ามารับบริการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สี่และห้า
อ่ะไว้ก่อนเดี๋ยวเดินไล่ไปเรื่อย
ซึ่งโดยปกติประชาชนที่
โอเคหวัดดีหวัดดีครับผม
ค่ะโชคดีค่ะ
ครับ ไปละซื้อเสื้อผ้า ร้านนี้ก็มีอยู่ แต่ไม่ได้ซื้อ คือไม่ค้าขายใคร เสื้อผ้างามๆไก่ก็มี นี่เดินลมชิวตลาด ใหม่ร้านทอง มาซื้อยัง โอ้
ที่แต่ป๋า
ซื้อยาแท้ละ
กูมันเปลืองเลยไส้ แข็งแน่
อ๋อ ป่ะ ซื้อซื้อขานี่ตลาด อันนี้ตลาดจักสานพ่อแม่พี่น้องเลยมีแต่จักสานงามๆทั้งนั้นเลย ตลาดจักสาน ต้อนรับพนัสนิคม พ่อแม่พี่น้องตลาดจักสาน นี่กระบุงน้อยก็งาม มีหมวกพี่กระบุงห้องกระบุงงามๆทั้งนั้นเลยเว้ย มีรถแวนเป็นฟากไฟ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนใกล้มาอีกว่ะ โอ้ มีจักสาน มีฉลอมมีของเอาหวัดดีเจ๊หวัดดีขอรีวิวร้านหน่อย โอ้ของงามๆสวยๆทั้งนั้นเลย นี่คือจากสาร พ่อแม่พี่น้อง โอ้ ไม่ขาดข้อง เอามาจากที่ไหนอะข้องอะ งามจริงๆ เขาบอกไม่ขัดข้อง ลูกนี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ลูกอีนู่นน่ะลูกไป ลูกนั้นน่ะนะ โอ้ถูกกับของผมอีกผมซื้อมาลูกเท่ากันบ้านนี่ตั้ง เท่าไหร่ไม่รู้สามร้อยฝาหรือสี่ร้อยก็ไม่รู้ โอเค ของสวยๆงามๆทั้งนั้น พี่น้องเอ้ย สับปะรดของนัด ส้มโอ ทุเรียน โอ้มืดมาอีกแล้ว ทำไมพี่น้อง ฝน ขอปิดคลิปไปแค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับสวัสดีครับ